ใช้อะไรถึงรักแร้ไม่ดำคะ
หลายคนนะครับก็คงสงสัยครับใช้อะไรแล้วรักแร้ไม่ดำเพราะว่าใช้อะไรก็ดำไปหมด ไม่รู้ว่าจะเชื่ออะไรดีครับเปลี่ยนอันนี้ก็ดำอันนี้ก็ดำมาก อันนี้ก็ดำน้อยดำไปหมดสุดท้ายก็คือมีแต่ความดำครับแน่นอนอยู่แล้วครับว่าการที่เราจะดำเราต้องเข้าใจสาเหตุก่อนนะครับว่าการดำนะครับมันเกิดจากอะไรครับเกิดจากการที่เรานะครับมีการเสียดสีเกิดขึ้นครับเพียงแต่มันไม่เกิดไฟลุกแค่นั้นเองจริงไหมครับดังนั้นนะครับการที่จะไม่ทำให้เราดำนะครับมันก็เกิดจากอย่างแรกตัวเราก่อนครับตัวเราต้องไม่หย่อนตัวที่มากครับน้ำหนักตัวที่มากคืออะไรน้ำหนักตัวคือเรามีการท้วมอ้วนมากกว่าปกติครับแน่นอนย่อมเกิดการเสียดสีครับอันนี้เกิดจากการที่ผิวหนังกับผิวหนังเสียดสีกันครับดังนั้นต้องรูปร่างต้องสมส่วนครับอันที่สองนะครับก็เกิดจากการเราใช้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ครับต้องหาอะไรที่ไม่เกิดการเสียดสีนั่นเองครับ การไม่เสียดสีก็คือการไม่สัมผัสเป็นความหมายกันนะครับไม่เสียดสีคือไม่สัมผัสดังนั้นต้องใช้อะไรครับต้องใช้รูปแบบของสเปรย์ครับหรือการพ่นเข้าไปครับถึงจะไม่เกิดการเสียดสีนั่นเองครับและแน่นอนครับการที่เราจะพ่นเข้าไปเพียงเดียวไม่เพียงพอครับเพราะเนื่องจากรักแร้ของเรามีความอ่อนโยนและเปราะบางเมื่อเราไปจีบผู้หญิงครับเราจะจับตัวเขาแรงๆแน่นอนครับเขาต้องสะบัดมือหนีครับแต่ถ้าเปลี่ยนใหม่ล่ะเราฉีดสเปรย์เข้าไปและเราต้องไม่ทำให้เกิดการแพ้ด้วยครับเหมือนกันครับก็คือต้องมีส่วนผสมของพวกแอลกอฮอล์และน้ำหอมในส่วนผสมที่ทำให้เกิดการแพ้และการคันเกิดขึ้นครับก็จะทำให้รักแร้ของเรานะครับไม่เกิดการแพ้การดำอย่างแน่นอนครับ และถ้าหากวันนี้นะครับถ้าใครฟังพูดผมแล้วนะครับและคิดว่าเอ้าแล้วเราจะหาจากที่ไหนล่ะและจะเชื่อถือได้ยังไงแน่นอนอยู่ครับวันนี้ผมมีแนะนำครับนั่นก็คือนี่เลยครับสเปรย์ครับ ระงับกลิ่นกายรีเฟรชนะครับซึ่งเป็นสเปรย์ที่ใช้ดับกลิ่นกายครับไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และน้ำหอมครับไม่ทำให้เกิดการแพ้และการดำเกิดขึ้นนะครับและแน่นอนอยู่แล้วครับทุกๆคนคงสงสัยนะครับว่าแล้วเราจะหาจากที่ไหนล่ะง่ายๆครับสั่งผ่าน TikTok ครับหรือว่าผ่านแอปส้มหรือแอปน้ำเงินก็ได้ครับเพียงเท่านี้ก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วครับ